กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ คงสิได้เฮกันเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมากับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็มาบนตรงๆไม่ต้องกลับ งวดที่แล้วกะไม่ต้องกลับเหมือนกัน สุดยอดของเจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับสุดยอดของเจ๊อ้อยอีหลีพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็อย่าลืมติดตามเพิ่นเด้อวันที่ยี่สิบเก้าอย่าลืมติดตามเพิ่นพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพิ่นได้หลายพี่น้องเพิ่นดีใจหลายแนวทางเพิ่นเข้า นะครับเนาะ ของนางเอกทางช่องพ่อใจดีพี่น้องแนวทางของเพิ่นไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดาพี่น้องสุดยอดบอกว่าสุดยอดคือสุดยอดของ เจ๊อ้อยพี่น้อง อันนี้คือความจริงพี่น้องผลงานเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆพี่น้องนะครับน้อยที่สุดหลุดพี่น้องนะครับหลุดหน่อยที่สุดพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นหลายๆได้พี่น้องนะนะครับ เบิ่งงวดนี้สิเป็นจังได งวดสองงวดที่ผ่านมา สุดยอดหลายๆงวดแล้วพี่น้องบ่ว่าจะสองงวดหลายๆงวดผ่านมานะครับ มีเขามีหลุดแต่งวด เดือนนี้เพิ่นเข้ามาติดๆพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบเก้าให้มาตามแนวทางของเราเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเก้ามาตามแนวทางของเราว่าเราสิให้แนวทางอีหยังพี่น้องไปไปเบิ่งกันวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะ พอยอเด้อ นะครับพอยอสองห้า หก เจ็ดลาวพัฒนาเจอ้อยพี่น้อง ลาวพัฒนา นะครับเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาเจอ้อยนะครับ ลาวพัฒนาเจอ้อยพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างคืออย่างของเพิ่นงวดนี้เพิ่นจัดหยังให้พี่ให้น้องนะครับงวดนี้เพิ่นจัดหยังให้พี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเนาะ เข่าหลุดบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้อทั้งเข่านี่เก่งโพดพี่น้องทั้งหลุดนี่ก็ บ่เก่งเด้ วิ่งบนล่างให้พี่น้องพิจารณาเอากันแล้วกันนะครับ มักก็คือจัดนะบ่ถือตาก็ผ่านไปซะก่อนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อล่ะพี่น้องกดไว้ติดตามไว้นะครับ นะครับของเพิ่นเนาะ มาวิ่งบนล่างอีหยังพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับ สอง สองกับเก้าพี่น้องของเจอ้อยนะครับสองกับเก้าเนาะ สองกับเก้า ลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับสองกับเก้าคือลาวพัฒนา ของเจอ้อย นางเอกทางช่องกำลังฮอตกำลังฮิต กำลังผู้ชมติดตามหลายพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามหลายนะครับของเจอ้อยนี่นะติดตามหลายพี่น้องนะครับให้พี่น้องติดตามเราไปตลอดกำลังใจเราก็สิมากำลังใจเราก็สิดีแล้วก็สิบ่เมื่อยแล้วก็สิบ่ท้อ เพราะแนวทาง กับกำลังใจพี่น้องให้เราเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มาเบิ่งจับคู่ของเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นสิเด็ดส่ำใดสิตามต่อสิต่อเนื่องบ่สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งกันนะพี่น้อง จับคู่ของเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อ จับคู่ของเจ๊อ้อยพี่น้องผลงานเพิ่นเป็นที่ ยอมรับ กำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้องกำลังคนติดตาม ผู้ติดตามกำลังหลายพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องนะครับ สอง ห้า สอง หกพี่น้อง สอง เจ็ด สอง เก้า นะครับพี่น้อง นี่คือนางเอกทางช่องพี่น้องบ่ควรพลาดอีกสำนักหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ นะครับอีกสำนักหนึ่งพี่น้องบ่ควรพลาดในติดตามเพิ่นไปตลอดนะครับพี่น้องสิรู้เองว่าแนวทางของเพิ่นเด็ดส่ำใด นะครับ เด็ดส่ำใด แน่นอนส่ำใดนะครับ ให้พี่น้องลองพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ ชุดที่สองของเจ๊อ้อยสิเอามาให้พี่ให้น้องเอามาให้พี่ให้น้องพิจารณากันนะครับคือยัง นะครับ เก้า สองพี่น้อง เก้า สามพี่น้อง เก้า ห้า เก้า เจ็ด นี่ครับนี่คือ วิธีการจับคู่เซตซับเป็นที่เรียบร้อยเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับพี่น้องมักกาจัดพี่น้องขัดกาพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องบ่แม่นว่าเข้าแล้วสิเข้าเลย บ่แม่นว่าหลุดแล้วสิหลุดเลยพี่น้องมันก็มีบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาให้พี่ให้น้องติดตามไว้นะครับ ให้กดไลค์กดแชร์เพิ่นไว้เข้าหรือหลุดพี่น้องก็คงสิได้ทราบได้รู้กันนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับให้พี่น้องพิจารณาแนวทางตัวใดกระทางทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับ พี่น้องมักตัวใดก็ให้พี่น้องเลือกสรรเลือกหาเอาอาจารย์ที่เพิ่นเก่งๆอาจารย์เพิ่นดังๆพี่น้องที่แนวทางเพิ่นเข้าดีๆให้พี่น้องติดตามเพิ่นนะครับ พี่น้องบ่ต้องไป อ่าคิดอย่างไรพี่น้อง นะครับมันเป็นแค่แนวทางเนาะ มันก็ธรรมดาอยู่กับโชคกับดวงกับวาสนาเฮาพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอของเจ๊อ้อยไว้ นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้อง วิ่งบนล่างสองกับเก้าพี่น้องจับคู่สองห้า สองหก สองเจ็ดและสองเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดพี่น้อง นะครับ ฝากไว้ให้พี่ให้น้องพิจารณาเจ๊อ้อยนำแน่กันแล้วกันพี่น้องแนวทางเพิ่นก็แล้วสุดปังสุดฮอตสุดฮิตอยู่ในขณะนี้พี่น้องบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว ไทยงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ฟันสองหนึ่งได้พี่น้องสุดยอดอีหลีบอกว่าสุดยอดพี่น้องเจ๊อ้อยนะครับเนาะพี่น้องฝากไว้นำแน่กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราหลายๆพี่น้องกำลังใจมันสิมาทันทีพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีใหม่ได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ